ผมเก็บไม้แล้วกันเฮ้ย
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยทำไมมีธนูอ่ะเฮ้ย ฟันยิงธนูสิผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคนเลยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย อ้า อ้ามันยิงผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ผม Wine หนึ่งหนึ่งสามเดือนนะครับนะคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft ครับผมเออและอย่างที่ผมได้สัญญาคุณผู้ชมไปว่าผมจะเล่น Minecraft นะคุณผู้ชมเชื่อไหมครับการเล่นครั้งเนี้ยเป็นการเล่น Minecraft ครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะแต่เกมมันเปิดมานานแล้วแต่ไม่เคยเล่นนะเพราะว่าปกติก็จะเล่นแต่พวกแบบสมัยก่อนก็จะเล่นเกมฮอนพีวีทุกวันนี้ผมก็จะมาเล่นแค่แบบ อาร์ โอ วี Free Fire อย่างเงี้ยคือแบบไม่เคยแตะไอ้เจ้าตัวเกมตัวนี้เลยนะเกมน่ะมันเปิดมานานแล้วคุณผู้ชมแต่มันก็ยังได้รับแบบความนิยมอยู่นะเขาก็ยังเล่นกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือแบบเล่นกันเยอะมากนะค่อนข้างเยอะเหมือนเดิมนะครับไปครับคุณผู้ชมเราไปลุยกันเลยดีกว่าว่าการเล่น Minecraft ครั้งแรกในชีวิตของผมเนี่ยจะเป็นยังไงนะจะรอดหรือเปล่านะแต่ก็พอศึกษามาแล้วแต่ก็แบบอาจจะยังไม่เก่งไม่ช่ำอะไรขนาดนั้นนะก็พอรู้ว่าต้องคราฟอาวุธคราฟอะไรประมาณนี้นะโอเคไปลุยกัน โหลดเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชม เฮ้ยเรามาโผล่ที่ไหนเนี่ยเรามาโผล่ที่ไหน เรามาโผล่ที่ไหนเนี่ยทำไมมีแต่หิมะคุณผู้ชมครับถ้าผมเล่นแบบไม่ได้ดั่งใจหรือว่าแบบขัดหูขัดตาคุณผู้ชมผมก็ต้องขออภัยด้วยครับเพราะว่าเป็นการเล่น Minecraft ครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะ โอเคอันดับแรก เราก็ต้องไปหาไม้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาทำ เป็นอ่าไอตัวที่ขุดหินอ่ะเออแล้วก็ตัวพั่วเพื่อจะไปขุดดินอะไรวันเนี้ย ไม้ เพราะเราต้องได้ใช้ไม้นะครับไม้กับหินนี่คือ ส่วนสำคัญในการใช้เลยนะ เออคือวัตถุดิบสำคัญนะ เพราะว่าเราจะเอาไม้ไปคราฟโต๊ะ โต๊ะอะไรพูดเพราะ โต๊ะครับ <laughs> โต๊ะครับมีด้วยเหรอโต๊ะครับเนี่ย โอเค ตอนนี้เราก็ได้ไม้มาหกชิ้นเปิดกระเป๋ามาโอเคแล้วก็เอาไม้มาก่อนครับตอนนี้เราก็จะได้ไม้มา เราก็นำไม้ โอเคเราก็จะได้ โต๊ะครับโอเค ทำไม้ก่อนเราทำไม้ก่อน โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะคราฟอาวุธเรานะทีนี้นะ เพื่อที่จะไปเอาไว้ใช้ขุด ขุดหินแล้วก็ขุดดินนี่แหละ วางวาง โอเคครับ คลิกซ้ายคลิกขวาคลิกขวาคลิกขวาโอเค ไปคลิกซ้ายออกปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เป็น เขาเรียกว่าพั่วหรือเปล่าหรือเขาเรียกอะไร ใช้ไม้ปุ๊บอ่า นี่ครับเราก็จะได้พลั่วมา เพื่อที่จะนำไปขุดนะ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้อุปกรณ์ของเราเป็นที่เรียบร้อยนะ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่ามันคล้ายๆอะไรคล้ายๆอ่า ที่ขุดนะนะเขาเรียกว่าอะไรนะ มันคืออะไรวะ อ๋อไอ้นี่เป็นน้ำแข็งนี่นะ เราก็จะไปหาแร่หินก่อนนะคุณผู้ชมเราจะไปหาหินเฮ้ยไม้ไผ่ โอเค ขุดขุดขุด สิ่งที่เราต้องการต่อไปคือหินนะคุณผู้ชม เราต้องการหินนะ เราก็จะขุดหาหินก่อนนะคุณผู้ชม <laughs> เราต้องการหินนะ โอเค หินไปไหนหมดอ่ะ หินหินหินอยู่ไหนหินหินหินชั้นหินอยู่ไหนอ่ะอ๋อเจอแล้วครับเจอชั้นหินแล้ว โอเคชั้นหินอยู่ข้างล่างนะ
ว้าว
ตอนนี้เรายังถือว่าเราอยู่ในยุคของยุคไม้ไงเราก็ต้องเอา หินเพื่อที่ไปทำอาวุธให้มันแบบ ขุดได้มีประสิทธิภาพมากกว่านี้นะ โอเคครับเราก็ใช้ที่ขุดหินนะตัวนี้ปึ๊บโอเค หินแล้วก็ไม้เป็นวัตถุดิบที่แบบสำคัญนะครับเพื่อที่เราจะไปครับ ทำเตียงนอนทำเตาหลอมทำอะไรแบบหลายๆอย่างนะครับ โอเคก็ดูเข้ามาเหมือนกันแหละ <laughs> โอเคครับหินนี่คือสำคัญนะเราต้องเก็บหินไปเยอะๆหินเราต้องเก็บไปเยอะๆนะครับ เก็บหินไปเยอะๆ โอเคครับหลังจากที่เราได้หินมาแล้วเราก็จะ เปลี่ยนอาวุธของเราให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคุณผู้ชม แล้วก็วางวาง แล้วก็หินมา วาง วางวาง
ว้าว
นะครับ เราก็จะได้เป็น พลั่ว พลั่วหรือว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะอ่า มันชื่ออะไรนะเดี๋ยวดูชื่อก่อน pickaxe pickaxe เออเขาเรียก pickaxe นะคุณผู้ชม เออแต่ผมก็เรียก อะไรไม่รู้เรียกไม่ถูกเออนี่ก็พลั่วนะครับก็จะได้พลั่วของเรามา คลิกซ้าย ทิ้งไปไหนอ๋อ อาวุธไม้ที่เราไม่ได้ใช้เราก็จะทิ้งนะครับกดตัว Q เพื่อทิ้งกดตัว Q เพื่อทิ้งนะคุณผู้ชม โอเคเราก็จะเก็บ เก็บตัว craft ของเราก่อน <laughs> เก็บตัว craft ตัวพูดเพราะแล้วเราก็จะไปขุดหินต่อ เนี่ยหลังจากที่เป็นไม้มันก็ขุดช้ามาเนี่ยนี่ทีนี้มันเป็นหินก็ขุดเร็วขึ้นนะครับ โอเค เราก็จะเก็บหินเยอะๆเลย เพื่อที่จะไปทำเตียงนอนเตาหลอมเออ ชึบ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  เพราะว่าเราต้องมีห้องนอนนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค เรื่อยๆ เก็บเยอะๆเอาไปเยอะๆเอาไปเยอะๆ เฮ้ยที่จริงเราสามารถทำตรงนี้ให้เป็นบ้านเราเลยก็ได้นะ เออตรงนี้เราสามารถทำให้เป็นบ้านเราเลยก็ได้นะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวขุดก่อนขุดก่อนโอเค เพราะว่าถ้ามันมืดมาซอมบี้มันจะออกมานะครับ โอเคครับ ไปก่อน โอเค <laughs> บ้านเราจะอยู่เหมือนรูหนูนะ โอเคเราก็ลงมาตรงนี้ปุ๊บ มันไม่สวยอ่ะมันไม่สวยอ่ะทุกคน เราต้องปิดเพื่อที่จะทำประตูป่ะ เออ ไม่สวยอ่ะ โอเค โอเคครับ ทางเข้าบ้านของเรา <laughs> ทางเข้าบ้านโง่ๆของเรานะ อืมต้นไม้กีกะเฮ้ยเดี๋ยวเราครับครับขวานก่อนดีกว่าเอาขวานมาฟันต้นไม้ก่อนดิ ขวานขวาน เราก็จะทำขวานนะครับ ขวานหินขวานหิน อือหือ ครับ เราก็จะได้ขวานมาอย่างนี้ ครับ ทำอะไรต่อ ทำเป็นอ่ะ แล้วเราทำไอ้นี่ก่อน เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ที่ เออที่ทำอ่าทำแปลงผักเออ <laughs> มันเรียกยากจริงที่ทำแปลงผักเอาไว้ทำแปลงผักนะครับคุณผู้ชมเก็บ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  โอเค เราก็จะเอาขวานมาตัดต้นไม้มันก็จะ ไวขึ้นนะครับทุกคน เราก็จะตัดออกทั้งหมดเลยนะ ออกให้หมด คือมันเกะกะหน้าบ้านเราอ่ะอืม เฮ้ยเมล็ดพันธุ์ไม่ drop เลยคุณผู้ชมเอาบ้านเราอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้ อ๋ออุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอ๋อนี่คือบ้านเรานะครับคุณผู้ชม ต่อไปเราก็จะมาคราฟของก่อนแล้วกัน ต่อไปเราก็จะทำเฮ้ยจะมืดแล้วทุกคน อย่างอะไรอ่ะ
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยซอมบี้ เฮ้ย ทุกคนซอมบี้ เอ้า เอาซอมบี้ เดี๋ยวนะ ทุกคนซอมบี้เต็มเลย ไม่มีแมงมุมด้วยไอ้แมงมุมซอมบี้ ผมต้องทำยังไงอะ
<laughs>
ทุกคน
Oh no!
ผมโดนไล่อะ ไอ้อะ ทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงซอมบี้ เฮ้ยร่างกายผมเริ่มหิวแล้วตอนเนี้ยเริ่มหิวแล้วทุกคนช่วยด้วย ผมต้องทำไงอ่ะ เอ้า ผมต้องสู้ใช่ไหมอ่ะ เออ เออ ทุกคน เฮ้ยน่ากลัวอย่ามา เฮ้ย ทุกคนผมต้องทำไงอ่ะเอ้ยเต็มเลย เฮ้ยช่วยด้วย ผมต้องทำยังไงผมจะหนีพวกมันได้อ่ะฮัลโหล ทุกคนเลยน่ากลัวมากเลย เอ้ยไปเร็วเอ้ยเต็มเลยทางนี้ก็มี เฮ้ย ผมต้องทำยังไงอ่ะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วทำไงวะ ต้องทำไงวะ เฮ้ย ต้องทำไงวะ เฮ้ยผมต้องทำไงอ่ะ โอ้ผมเล่นไม่เป็น <laughs> เออลงน้ำแล้วกันมา เออ ลงน้ำแล้วกันนะ เออลงน้ำ เออ เออลงน้ำ ลงน้ำรอดครับผู้ชม เรารอดแล้ว แต่มันก็ยังตามมาอยู่ดี ข้างหน้าก็มี โอ้ทำไงดีวะเนี่ย มันไม่ตามมาแล้วเมื่อไหร่จะเช้าอ่ะ เมื่อไหร่จะเช้า เลือดผมก็ลดโอ้ โอเค รู้สึกว่าผมจะโดนซอมบี้ระเบิดใส่กล่องคราฟของผมหายไปเลยนะ โอเคครับ หาไม้ก่อนทำวัตถุดิบก่อน ต้อง เอ้ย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  อุ้ย ชิบหายเลี้ยว ยังไงดี คนผมต้องทำยังไงอะ โอเค ผมหาไม้ตามโต๊ะค้าก่อน โอเคครับ ต้องคราฟต้องคราฟเพราะว่าผมต้องเปิดกระเป๋านะ เดี๋ยวผมขุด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 อุโมงค์ก่อนขุดอุโมงค์เพื่อที่จะหาที่แอบหลบซอมบี้ก่อน ต้องหลบซอมบี้ โอเค ผมจะแอบตรงนี้นะ ผมก็จะเปิดกระเป๋าแล้วก็ ทำไม้ออกมา โอเคครับ ทำไมไม้มันสีไม่เหมือนกันอะ โอเคผมก็จะได้กล่องคราฟของผมแล้ว โอเค เลือดผมลด ผมต้องทำไงต่อวะ ผมต้องทำไงต่อทุกคน ตอนนี้ก็มืดแล้วด้วย ผมเก็บไม้แล้วกันเฮ้ย
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยทำไมมีธนูอ่ะเฮ้ย คนยิงธนูสิผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคนเลยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย อ้า อ้ามันยิงผม เฮ้ยมันจะตายแล้ว เฮ้ย เออ ทำไง ทำไงดี ผมต้องทำไงทุกคน อ่า ผมผมต้องซ่อนปะ เอ้ยซอมบี้เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย ผมต้องทำยังไงทุกคนทำไมผมถึงโดนไล่กระทืบอย่างนี้ โอเคคุณผู้ชมคือเราตายครับ เราตายแล้วก็ของเราก็ หายหมดเลยเออ กระเป๋าไม่เหลืออะไรสักอย่างเลยนะ อ๋อคือถ้าถ้าเราตายคือของมันจะหล่นไปหมดเลยใช่ไหม โอ้ ก็คือเราต้องมาเริ่มต้นใหม่อย่างนี้ใช่ปะ ชีวิตโลกใหม่ครับทำไมมันช่างแบบทำไมมันโหดร้ายอย่างนี้ทุกคน ทำไมมันโหดร้ายอย่างนี้ตายแล้วก็ของก็แตกสลายไปเลย เราก็ต้องมาไล่เก็บของใหม่นะ เออโอเคคุณผู้ชมผมรู้แล้ว Minecraft นี่มันก็ยากเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้แหละการเล่น Minecraft ครั้งแรกของผมนะ คือแบบยังคราฟของไม่เป็นนะต้องศึกษาอะไรมากกว่านี้ ไม่ต้องห่วงมี อี พี แรกก็ต้องมี อี พี สองเออมี อี พี สองก็ต้องมี อี พี สามก็ต้องดูผลตอบรับก่อนว่าคนดูชอบหรือเปล่าถ้าคนดูชอบผมก็จะทำออกมาเรื่อยๆนะครับต้องไปหาศึกษาการคราฟของก่อนนะคราฟตูคราฟเตียงคราฟประตูคราฟบ้านอะไรก่อนนะคลิปแรกก็คือแบบ อี พี นี้คือเลียวมากสดๆร้อนๆเออ <laughs> เล่นแบบงูงูปลาปลานะงมแบบงมงมเข็มไปเรื่อยนะสำหรับ อี พี นี้ก็แบบ ถ้าขัดใจใครๆหลายๆคนผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการเล่นครั้งแรกของผมนะไว้ผมจะศึกษาแล้วก็ทำให้ดีกว่านี้โอเคฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายพบกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันบ๊ายบายครับ